สวัสดีครับทุกๆท่านในคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูพัฒนาการ บอนสีที่ผมหมกหัวไว้นะครับผมได้ทำคลิปมาแล้วหนึ่งคลิปนะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่าง ถ้าท่านสนใจไปดูได้เลยนะครับตอนแรกกับตอนนี้เป็นยังไงเนาะอ่ะเรามาดูเลยนะฮะ นี่หมกหัวผมก็หมกไว้หลายต้นนะครับ ก็จะขอให้ดู ให้ดูแบบ ทีละต้นแบบนี้เลยอันนี้อันนี้เป็น ลูกไม้นะลูกไม้ใบเข้มเลยนะครับ เห็นหัวน้องไหมครับนี่ นะผมก็เอาหมกหัวไว้แล้วน้องก็โผล่มาแบบนี้นะฮะ สวยกันเลยทีเดียวเป็นการขยายพันธุ์บอนสีทำจำนวนบอนสีที่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจนะ สำหรับท่านที่กลัวเนาะไม่กล้าผ่านะครับเราสามารถเอาหัวมาหมกแบบนี้ได้ ย้ำอีกรอบนะครับท่านใดอยากรู้ว่าผมหมกยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะ ไปดูได้เลยนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปนี่แหละ อ่ะอีกต้นนี่มาเลยครับพี่น้อง นี่ <laughs> ยักษ์วายุภักษ์ มาได้สามต้นเลยเนี่ยนี่นะฮะเห็นไหมเราก็จะมีบอนสียักษ์วายุภักษ์สามต้นแล้วเนี่ยเห็นไหมครับนี่ สวยๆกันเลยทีเดียว นะยักษ์วายุภักษ์ เรามาดูอันนี้ดูพี่น้อง <laughs> จำลูกไม้ใบเข้มใบเป็นรูปหัวใจได้ไหมครับที่แบบเข้มๆเลยอ่ะ นี่ใบสีเปลือกมังคุดอ่ะอันนี้เป็นจอมน้องนะ เป็นส่วนหัวข้างบนของน้องเนี่ยโอ้โหใบขึ้นมาใหญ่มากเลยพี่น้อง นี่ สวยนะฮะ เออสวยสวย เดี๋ยวพอพ้นฤดูหนาวไปเดี๋ยวก็จะจับ จะแงะพวกนี้ออกมาแยกออกมาปลูกนะครับ นี่เนี่ยเนี่ยคือต้นหัวน้องนี่นะครับต้นเมื่อกี้นี้เลยนี่ โอ้โหพี่น้องสวยจังเลย นะผมมีแล้วหนึ่งต้นเนี่ยนะลูกไม้ใบเปลือกมังคุดนะครับสีเปลือกเหมือนเปลือกมังคุดเลย สวยนะฮะ อากาศหนาวยังไม่กล้าแตะต้องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบอนสีไม่ชอบอากาศหนาวเวลาเราไปทำอะไร นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเขาช็อกนะครับเดี๋ยวเขาปรับตัวไม่ทันเรา ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ มีหลายต้นนะฮะที่ผมอยากจะทำจำนวนอยากจะผ่าหัวแต่ว่า มัน ไม่กล้าทำนะฮะกลัวเสียเวลาเปล่า อันไหนอีกอันนี้จะเป็นหนุมานอมพระพา เนี่ยบอนไหนเก่าๆบอนไหนที่เขาไม่ค่อยตามหาแล้วผมก็จะจับมาเป็นฟอร์มกอนะครับ นี่ ผมไม่ได้ซีเรียสนะ เราเอาเขามาแล้วเราก็ต้องอดูแลน้องนะครับอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวต้นไหนที่ยัง มีคนตามหาอยู่แล้วก็ทำจำนวนวนไปนะ ในตู้นี้ก็จะมีหลายต้นเลยนะครับที่จะ อาจจะเอาไปแบ่งปัน แต่บังเอิญว่า <laughs> ช่วงนี้ไม่กล้าแบ่งเท่าไหร่นะฮะ อากาศหนาวกลัว ทุกท่านเอาไปแล้วไม่รอด นี่ แต่ถ้าท่านใดมั่นใจนะครับก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมจะมีมาแบ่งปันเรื่อยๆอยู่ ช่วงนี้บอนสี มันไม่โตมันไม่อะไรเลยนะก็ เอาไว้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดู จอมเท้า ยักษ์วายุภักษ์เนาะ เมื่อกี้นี้เห็นไปแล้วนะครับต้นของน้องนี่ เห็นไหมพี่น้องอันนี้ยักษ์วายุภักษ์นะครับนี่ต้นจอมน้องเลยส่วนบนของหัว นี่แหละสวยมากๆเลย นี่ก็เป็น มังกรผงาดฟ้า น้องได้ยุบไปแล้วนะครับผมก็เลยเอาหัวมาหมกไว้เอาหัวมาหมกไว้โดยที่ไม่ตัดจอมนะครับผมก็เอา หัวมาล้างล้างล้างนะแล้วก็เอามาไว้ใส่กระถางเลยเนี่ยเห็นไหมน้องงอกแล้วนี่ ง่ายๆเลยนะครับบอนสีถ้าน้องมีหัว พวกนี้เป็นลูกไม้นะครับใบเข้ม เปิดแบ่งราคาถูกๆดีไหมเนี่ย <laughs> ใบเราไม่รู้เลยว่าโตขึ้นน้องจะเป็นอย่างไร อันนี้เท้าทองอิน ไม่น่าจะด่างแล้วล่ะน่าจะเอาออกมาแล้วต้นไหนไม่สวยผมจะคัดทิ้งเลยนะครับต่อไปนี้เพราะว่าผมจะทำ เลือกเลือกสายพันธุ์ที่มันสวยๆไว้นะครับต้นไหนไม่สวยคัดทิ้งอย่างเดียว นี่ เราจะได้รู้นะครับแล้วก็จะเปิดพื้นที่ไปให้ต้นที่สวยๆเนาะแล้วก็ทำจำนวนแบ่งปันให้กับทุกท่านต่อไป นะฮะสำหรับโอ้นี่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  อย่าพึ่งนะ <laughs> เกือบจะจบคลิปแล้ว อันนี้เนี่ยอย่างเช่นนี้นะสาวนครชัยศรีนะครับผมหมกหัวไว้เนี่ยหน่อน้องเพิ่งโผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมผมก็จะทำแบบเนี้ยเอาหัวมาใส่ไว้อย่างนี้ เห็นไหมลากพี่น้องคุณอ่ะ อื้อทุน ลากขาวจั่วเลยนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับ ทำบอนสีไม่ต้องกังวลนะครับตราบใดที่มีหัวน้องรอดแน่นอน อันนี้รอชมนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแคว ผมแนะนำเลยนะครับรอติดตามได้เลยสวยมากๆต้นนี้ถ้าโตขึ้น โอเคนะครับมีหลายต้นเลยนะครับที่จะพร้อม ให้ท่านทุกท่านได้เผยความสวยให้ดูนะครับในฤดูกาลหน้าเนาะส่วนฤดูกาลนี้ต้องทำใจก่อนนะครับ โอเคนะครับ